<coughs> ก็สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับก็ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับมาดูข้อมูลงวดแรก กับ16พฤษภาคมนะครับ2567นะครับสูตรเดิมสูตรเก่านะครับ เดี๋ยวเราจะใช้สูตรเก่าที่เดินก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยดูสูตรใหม่กันเนาะ นะครับในสูตรใหม่เดี๋ยวค่อยดูกันเรามาดูสูตรเก่ากันก่อนนะครับ ทีนี้มาดูสูตรหลัก10ล่างนะฮะ หลัก10ล่าง2ตัวนะครับ2สูตรนะครับ2ตัวนะครับสูตรละ2ตัวนะครับถ้าชนกันก็จับเป็นเลขเด่นแต่ถ้าไม่ชนกันก็จะได้4ตัวนะฮะ สูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่เดินดีนะครับมาทั้งบนมาทั้งล่างนะครับเพื่อนๆนะก็ อยากให้เพื่อนนั้นนะครับมาดูตามต่อสูตรเดิมนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนนะครับเป็นเพียงการทดสอบ ผลสลากย้อนหลังเท่านั้นนะครับนะไม่สามารถรู้ผลล่วงหน้าฮะสลากจะออกอะไรนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ขอบพระคุณ ทุกท่านที่ติดตามนะครับนะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะดูชุดสรุปพิเศษก่อน ใครก็แอดไลน์ไปที่ @309pkgov ฮะพูดคุยสอบถามได้เด้อ อ่ะมาดูสถิติสูตรนี้กันฮะเพื่อนๆนะจาก งวดที่แล้วนะครับสูตรนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะก็ ถือว่าใช้ได้นะครับเนาะนี่ฮะ10ล่างของเราเน้นตัวชนนะครับเพื่อนๆนะ10ล่างเน้นตัวชน ก็บางงวดก็มีเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะครับแต่ถามว่าหลุดยังไม่หลุดสักสูตรนะครับนะ ก็จะมีหลุดสลับกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับแต่ถ้า วันไหนที่หลุดทั้งคู่ฮะทั้งคู่ไม่มาเลยก็จะไม่ใช้นะแต่นี่เขายังอยู่เดินอยู่เนาะก็จะผิดสลับกันครับสูตรหนึ่งผิดสูตรหนึ่งถูกนะครับก็สลับกันไปนะตามสูตรการคำนวณของตัวเลขนะครับเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆนั้นพิจารณาแนวทางด้วยก็แล้วกันนะ เดี๋ยวทีนี้แอดจะยกบิลเก่ามันเต็มนะครับเพื่อนๆนะมันเต็มแอดก็จะใช้บิลใบใหม่นะมาเขียนให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับนะจะเขียนบิลใบใหม่มาดูให้เพื่อนได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับนะ งวดเลข อ่ะ มาดูนะครับงวดแรกนะฮะ สูตร A ฮะได้5กับ6สูตร B ได้0กับ1นะครับผลรางวัลที่ได้สำหรับหลัก10 2ตัวล่างของเราก็คือ09ได้09นะครับ3ตัวบนนะก็0 6 3ไปสูตรเน้นล่าง S เน้นให้ที่ล่างก่อนนะครับนะ S เน้นให้ที่ชุดล่างก่อนนะครับนะ เอา2เพราะมันเป็นสูตรหลัก10ล่างนะครับนะ งวดแรกที่เริ่มใช้นะครับ สูตร B เข้าใน 10 ล่างนะครับ สูตร A เข้าไปในตำแหน่ง 10 บนนะครับนะ ไม่ชนแบบนี้จับเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยฮะเพื่อนๆ นะครับนะ แต่ก็จะให้ในส่วนของสูตรที่ เข้า10ล่างก็แล้วกันฮะเพื่อนๆก็แล้วกันนะ ส่วนหลัก หน่วยหลัก10บนนั้นที่เข้า10บนนั้นก็เราจะปล่อยไว้ก็แล้วกันนะครับนะ งวดแรกผ่านมาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มาดูในงวดที่2นะครับ สูตร A ได้9กับ0สูตร B ได้4กับ5นะครับผลรางวัล2ตัวล่างออก4 3หลัก10คือเลข4นะครับนะ คือเลข4นะ3ตัวรางวัลที่1ที่ออกก็คือ3 9 5นะครับ หลัก10ล่างเข้าที่เลข4นะครับเลข4ในส่วน สูตร A ฮะก็เข้าในส่วนหลัก10บน มาทั้ง10บน10ล่างฮะเหมือนเดิมเลยนะครับก็เจาะสูตรนี้จะเจาะไว้ที่10หลัก10ล่างนะครับเป็นสูตรคำนวณ นะไว้เจาะ10ล่างนะอย่างเดียวนะครับ มาต่อกันในงวดถัดมานะครับ สูตร A ได้7กับ8สูตร B ได้6กับ7นะครับ ผลรางวัลงวดนี้ที่ออกก็10ระดับ10ล่างก็คือ7 9ไม่เข้าบนนะครับ เข้าล่างเต็มๆนะถ้าแบบนี้นะครับถ้าชนนะฮะ ถ้าตัวเลขเขาชนแบบนี้นะครับจับเป็นเลขเด่นได้เลยนะครับเพื่อนๆตัวเดียวเลย นะครับนะนี่นะครับนะเพื่อนๆส่วนเพื่อนๆอยากดูก็เอาสูตรการคำนวณไปคำนวณดูเอานะครับนะครับเดี๋ยวแอดแจกสูตรให้ช่วงท้ายๆก็แล้วกัน ในส่วนตรงนี้ก็เป็นเลขชนถ้าชนก็จะได้ตัวเดียวนะครับนะ ถัดมานะครับสูตร A ได้1กับ2สูตร B ก็ได้1กับ2ตัวผลปรากฏว่านะครับเพื่อนๆอันนี้ชนทั้ง2สูตรนะชน1กับ2 2ตัวล่างออก7 8นะครับนะ สูตรนี้ก็จะผิดคาดหน่อยนะไม่เข้าล่างนะครับชน1กับ2ปรากฏว่าเขาไปเข้าที่10บนนะครับ6 2 6เข้าที่บนแทนนะครับนะเพื่อนๆนะเข้าที่บนแทน นะเป็นอีกสูตรนะครับนะก็ ดุลพิจารณญาณเอานะครับนะ นี่ก็จะเป็น ในส่วนของ งวดที่4ที่เรายกตัวอย่างมาให้มาดูกันว่าถัดมานะครับ สูตร A ได้9กับ0สูตร B ได้3กับ4นะครับผลที่ได้ก็คือ90 9กับ0สูตร B ฮะ หลุดนะครับสูตร B หลุดนะ ไปเข้าสูตร A มาครบคู่เลยฮะ0ก็มา แต่สูตรนี้จะปักหลัก10อย่างเดียวนะครับมาปักหลัก10อย่างเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็น10บน10ล่างนะครับก็ขอให้มาเถอะเนาะเพื่อนๆ นะครับก็ไม่รู้อ่ะขอให้มานะจะเป็นบนเป็นล่างก็ได้นะต้องหาวิธีซื้อเอาเด้อ ทีนี้มาดูในส่วนของถัดมานะครับถัดมาเด้อ สูตร A ได้1กับ2สูตร B ได้6กับ7นะครับไม่ชนนะผลรางวัลออก79ครับ2ตัวล่างออก79เห็นไหมมีผิดแล้ว1งวดนี่ สูตร A ก็ผิดนะมันไม่ผิดพร้อมกันถ้าไม่ผิดพร้อมกันก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเราก็ใช้ทั้งตัวเลขทั้ง4สูตรตัวเลขทั้ง4ตัวเลขถ้าไม่ชนแบบนี้เราก็ใช้ทั้ง4ตัวเลขนั่นแหละเป็นตัว เด่นไปนะครับเนาะทั้ง4ใช้4ตัวเอาโอ้แอดวงผิดนะขอโทษที นะ ก็ใช้ทั้ง4สูตรนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะเป็นตัวมาวงเอานะครับเนาะถ้ามันชนแล้วก็เราก็ทำเป็นเลขเด่นนะครับแต่ถ้ามันไม่ชนเราก็ อย่างที่บอกนั่นแหละมี4ตัวก็ใช้4ตัวนะครับแล้วก็ หาสูตรมาเทียบเด่นตัดด้วยแต้มนะอย่างหนึ่งนะครับ สูตรนี้10ล่างก็เข้าในตำแหน่งหลัก10ล่างนะ ทีนี้ อย่างในงวดล่าสุดนี้นะครับเพื่อนๆนะงวดล่าสุดนะ ฟังดีๆนะเพื่อนๆในงวดล่าสุดที่ผ่านมาสูตรเดิมของเราได้1กับ2สูตร A ได้1กับ2สูตร B ได้0กับ1มันชนกันอยู่ที่1นะครับผลวันออกนะ17และ116นะครับ ก็เข้าหลัก10เลข1เข้าหลัก10บนและ10ล่างเลย นะเพื่อนๆนะ ฟุกมากเลยนะสำหรับสูตรนี้ <laughs> นะแน่นอนจริงนะ แม่นเกินคาดนะครับเพื่อนๆนะ ไม่คิดว่าจะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับนะ ก็เดี๋ยวมาตามต่อนะครับ วันที่2 5 6 7นะครับ เดี๋ยวตามต่อในสูตรนี้นะครับ ทีนี้ เรามาดูสูตรวิธีการคำนวณหลัก10ล่างนะครับ2สูตรเทียบชน วันนี้จะชนหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับกับวิธีทำนะ ก็ วิธีทำนะครับ เอารางวัลที่1มาตั้งนะครับสูตรที่1สูตรที่1นะครับ ก็คือ98 0 1 1 6 1 7นะครับสูตรที่2ที่เอามาเทียบชน เหมือนกันครับ9 8 0 1 1 6 1 7นะครับ มาดู ตัวเลขที่ต้องเอามาบวกครับก็คือใช้หลักพัน3ครั้งก็คือเลข หลักพัน2ครั้งนะครับก็คือเลข0 บวก5นะฮะแล้วก็บวก1คงที่ นี่คือสูตรคำนวณที่1นะครับ ในส่วนของสูตรคำนวณที่2เอาหลักแสนหลักหมื่น1ครั้งนะครับหลักพัน2ครั้ง นะแล้วก็ เลขคงที่บวก1นะครับ มาดู งวดแรกสูตรแรกนะ0บวก0ก็ได้0 0บวก5ได้5ครับ5บวก1เป็น6ได้6 5กับ6สูตรที่2นะครับได้8ไปบวก0ก็ได้8ได้8 8บวก1เป็น9ไม่ชนนะฮะดังนั้นแสดงว่า หลักสิบล่างของเราเนี่ยต้องใช้ทั้งหมด4สูตร4ตัวเลขด้วยกันนะครับนะเพราะมันไม่ชนนะเดี๋ยวกลับมาหน้าแรกครับเอาสูตรที่1ได้5และ6สูตรที่2ได้9และ0ได้5และ0ดังนั้น หลักสิบล่างของเราครับเพื่อนๆนะ ก็จะมีเลข 5เลข6เลข9เลข0เอามาดู5 6ก็เคยมานะครับ <coughs> 5กับ6เนี่ยเคยมา9กับ0ก็น่าจะเสี่ยงดูนะดังนั้นนะครับหลักสิบล่างของเราได้5กับ6 9กับ0นะครับหลักสิบล่างงวดนี้ไม่ชนนะก็คงจะต้องเยอะตัวหน่อยเดี๋ยวหาเลขเด่นมาตัดดูอีกทีนะครับก็ รอติดตามรับชมได้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ จบแต่เพียงเท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ